โอ้เราอยู่ที่ไหนกัน คุณย่าดูนั่นสิคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนอยู่บนยานอวกาศของฉันเองยินดีต้อนรับสู่ challenge การทำอาหาร ในรอบแรกทุกคนต้องทำเค้กให้ฉัน เค้กนั่นเหรอ ฉันน่าจะทำได้นะ และถ้ามีอะไรผิดพลาดสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือทาครีมให้ทั่วเค้กหลายๆชั้นไง ฉันว่าแบบนี้เค้กนิ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วย ใช่แล้วแบบนี้ แต่ว่ายังไม่พอสิ ฉันต้องเพิ่มไวท์ช็อกโกแลตอีกด้วย ก่อนอื่นเราใส่มันลงไปในหม้อและละลายด้วยมือไอรอนแมน เจ๋งพร้อมแล้ว โอ้ยร้อนจังเลย จากนั้นเทช็อกโกแลตเคลือบให้ทั่วทั่วเค้กเลย มันจะได้ดูน่ากิน โอ้อย่างนี้แหละเสร็จแล้วคุณย่าว่าไงครับ แน่นอนจะเก่งมากย่าว่ามันต้องน่ากิน ส่วนย่าจะใช้ช็อกโกแลตสีน้ำตาลแบบธรรมดาแต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่นี้ ย่าว่าจะทาครีมสีฟ้าอีกชั้นให้ทั่วช็อกโกแลตเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาจากไหนกัน คุณย่าโทษทีครับผมกำลังทำสิ่งที่สุดยอดอยู่ แล้วทำไมต้องทำคนอื่นเลอะด้วย และรสชาติก็งั้นๆแหละ โอ้ช่างเถอะอย่าบ่นนะครับผมขอโทษ เอาล่ะฐานของเค้กผมพร้อมแล้ว ได้เวลาตกแต่ง ฉันจะไม่ทำแค่เค้กสีขาวที่น่าเบื่อ แต่มันจะเป็นเค้กรูปจรวดเพราะเรากำลังอยู่ในอวกาศไง ตัดสามเหลี่ยมสีแดงออกมามันจะเป็นปีกของจรวดที่หลัง แต่ว่าฉันต้องตัดออกมาแค่อันเดียวเพราะว่าฉันต้องการใช้ปืน blaster อันนี้มาทำโคลนนิ่ง เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยเจ๋งสุดๆแล้วมันก็ได้ผลด้วยงั้นมาลองอีกอันนึง พร้อมแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ต้องมาติดที่จรวด จากนั้นก็ มาเพิ่มหน้าต่างแล้วก็ลวดลายอีกหน่อย และแน่นอนจรวดจะขาดนักบินอวกาศได้ยังไงล่ะ ดูนี่สิว่ามันเจ๋งแค่ไหน แบบนี้คุณย่าทำไมนะครับ เอาบรอกโคลีมาทำไมกัน เพราะย่าจะทำเค้กที่ไม่แค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะบรอกโคลีนั้นดีต่อสุขภาพมากๆหลังจากนั้นก็เรียงให้ถูกต้องมันจะกลายเป็นเค้กเหมือนลูกโลกเลย ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน อะไรกันเนี่ย ทุกคนออกแบบเค้กได้เจ๋งจังเลยอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างเหมือนกันแล้ว จริงด้วยสกิตเทิลส์ ฉันจะเรียงลูกกวาดไว้รอบๆเค้กแบบนี้ เป็นไงล่ะมันต้องเจ๋งแน่ๆ จากนั้น ก็หยดน้ำเล็กน้อยบนเค้กมันจะได้สวยยิ่งขึ้น ดูสิมันสวยแค่ไหนกัน เท่านี้เค้กของฉันก็เจ๋งเหมือนกันแล้ว ออกมาได้สวยจังเลยจ้า ทุกคนทำนานจังเลยอะ เราพร้อมแล้ว ได้เวลาเลือกผู้ชนะ
Wow!
น่าสนใจจังเลยเค้กทุกก้อนดูดีมาก งั้นจะเริ่มจากก้อนที่โดดเด่นที่สุด ฉันไม่เคยเห็นเค้กรูปจรวดมาก่อนเลย แถมยังมีนักบินอวกาศด้วย อืมนักบินอวกาศไม่เลวเลย ตอนนี้มาลองกินจรวดกัน นั่นเสียงอะไรนะ โอ้เค้กหล่นเนาะยังไม่ทันได้ลองเลย น่าจะทำให้มันมั่นคงกว่านี้นะ ตอนนี้มาลองเค้กของคุณย่ากันไอเดียการทำเป็นลูกโลกมันเจ๋งมาก โอ้ยแต่เค้กก็ในรสชาติแย่จริงๆเลยฉันเกลียดบรอกโคลีใครใส่กันในเค้กเนี่ย เอาล่ะความหวังทั้งหมดอยู่ที่เค้กของเควินตินแล้ว และมันก็ดูน่ากินด้วย ฉันหวังมันจะอร่อยนะ ใช่แล้ววิเศษเลยอร่อยมากๆ เควนตินยินดีด้วยนะชนะแล้ว อะไรนะฉันเหรอโอ้ขอบคุณ เจ๋ง ครั้งนี้ฉันอยากดื่มอะไรอร่อยๆนะ ช่วยทำเครื่องดื่มอร่อยๆให้ฉันด้วยนะคะ ขอแบบนี้เลย สบายมากครั้งนี้ย่าจะพยายามทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพโดยไม่ใส่บรอกโคลี แก้วของย่าเล็กมากเลยดูนี่สิฮะมันต้องอย่างนี้สิ เฮ้อพวกเธอไม่เคยเห็นแก้วใหญ่ขนาดนี้มาก่อนสิดูแล้วก็เรียนรู้นะ อะไรกันนั่น สิ่งสำคัญก็คือรสชาติต่างหาก ย่าทำเครื่องดื่มที่อร่อยจนเอมิลี่ไม่สนเรื่องขนาดของแก้วเลย เรามาเริ่มจากการปั่นสตรอเบอรี่ในเครื่องปั่นกัน ใส่ลงไปให้หมดจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่อง เสร็จแล้ว ดูสิว่ามันออกมาเป็นน้ำที่เข้มข้นแค่ไหน ต่อไปก็เทใส่แก้ว ต่อไปเราจะใช้แบล็คเบอร์รี่ จากนั้นก็กีวี แล้วก็ตามด้วยส้ม เหลือก็คือย่าจะเปลี่ยนผลไม้ในตะกร้าให้เป็นน้ำผลไม้ปั่นทั้งหมดเลย แต่ว่ายังไม่หมดนะยังมีแก้วมังกรอยู่อีกอันหนึ่งย่าไม่เคยกินมันมาก่อนแต่ว่ามันดูน่าอร่อยจังเลย มาทำหน้าที่เป็นของตกแต่งแก้วนี้ สวยงาม ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มจากแฟนต้า แต่มันไม่เรียบง่ายขนาดนั้นหรอก มันเป็นแฟนต้าสีน้ำเงิน ฉันคิดว่าขนมสายไหมต้องเข้ากับแฟนต้ามากๆ ก็แค่ต้องจุ่มมันลงไปในแก้ว มาลองกัน รสชาติน่าสนใจมาก แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ต่อไป ฉันจะละลายน้ำตาล และจากนั้นเติมสีแดงและสีน้ำเงินลงไปด้วย ต่อไปก็คนให้เข้ากัน และรอให้มันละลาย โอ้ใช่ สีออกมาสวยเหมือนอวกาศเลย ต่อไปเรามาทำลูกกวาดกัน เทน้ำตาลลงในแม่พิมพ์ จากนั้นก็โรยด้วยกากเพชรแวววาว และพอน้ำตาลแข็งตัว มันจะเป็นลูกบอลที่หวานและสวยงามมาก มันจะเป็นการเสิร์ฟที่เก๋สุดๆเลย และแน่นอนอย่าลืมล่มด้วยนะ เพราะมันพร้อมแล้ว แปลกมากเลย หมายความว่าเหลือแค่ฉันแล้ว โอ้ทำไงดี งั้นก็ เอาล่ะ เทสเปรย์ลงไปในแก้ว ซึ่งมันจะเป็นฐานสำหรับเครื่องดื่มของฉัน แต่ว่าไม่ลองก็ไม่ได้สิ โอ้ใช่ ไม่แปลกใจเลย เอาล่ะ สเปรย์อย่างเดียวยังไม่พอ จะเทน้ำมันมะกอกลงไปแก้วนี้ด้วย ไม่ใช่เพื่อทำรสชาตินะ แต่เพื่อเพิ่มลูกเล่น จะเพิ่มลูกกวาดป๊อปแป๊ะลงไปด้วย คอยดู มันระเบิดดีจังเลย ใส่ลงไปให้หมดเลย โอ้ใช่ มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในแก้ว เป็นย่าจะไม่ลองมันด้วยซ้ำ ส่วนฉันอยากลองเครื่องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว ได้เลย เราพร้อมแล้วจ้ะ โอ้ว้าวเครื่องดื่มแต่ละแก้วดูไม่ธรรมดา เอาล่ะเควนตินเริ่มจากแก้วของนาย นายทำลูกเล่นสุดเจ๋งแบบนี้ได้ยังไงกันนะ เออ ไม่ละแต่รสชาติห่วยมาก แล้วของคุณย่าจะอร่อยไหมนะ อืม ไม่เลวเลย แถมยังมีของว่างด้วย เครื่องดื่มผลไม้สุดเข้มข้น แต่สิ่งที่ฉันสนใจที่สุดก็คือสิ่งของเชฟเจมมี่ทำมา แก้วใหญ่มากแล้วลูกบอลน้ำตาลนี่คืออะไรนะ ฉันเข้าใจแล้วต้องโยนใส่เครื่องดื่มแบบนี้ ใช่ มันเจ๋งสุดๆเลย แต่ก่อนจะลองนะ ฉันอยากให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อน มันจะสวยแค่ไหนกันคอยดู ใช่แล้วจากนั้นก็ใส่ที่เหลือลงไปให้หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ดูสิสวยมาก เอาล่ะตอนนี้มันลองกัน นี่มันอร่อยสุดๆเกินบรรยาย ยินดีด้วยเชฟเป็นผู้ชนะ ในที่สุดพรสวรรค์ของฉันก็เป็นที่ยอมรับ แล้วครั้งนี้คืออะไรจ๊ะ ดูเหมือนว่าเราต้องทอดอะไรสักอย่างใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เพราะงั้นฉันชอบกินไข่ดาวมากๆด้วย สบายมากเลยไข่ดาวอะฉันทำได้อยู่แล้ว งั้นก็มาเริ่มจากการตอกไข่กัน เออ แน่นอนต้องเอาเปลือกออกด้วยนะ น่าขยะแขยง นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมย่ามองไม่เห็นอะไรเลย ย่าอยู่ที่ไหน คุณย่าใจเย็นฮะมันก็แค่เปลือกไข่ โอ้ย ย่านึกว่าย่ามองไม่เห็นอีกแล้ว เอาล่ะ ส่วนย่าจะทำไข่ทรงเลขาคณิต ย่ามีแม่พิมพ์รูปจรวดด้วยนะ มันต้องออกมาน่ารักมากแน่ๆ แม่พิมพ์พลาสติกมันน่าเบื่อ แต่ถ้าแบบที่กินได้สิคนละเรื่องเลย เพราะงั้นจะตัดแม่พิมพ์จากขนมปัง จากนั้นก็ไปทอดพร้อมกับไข่ คอยดูนะ ไข่ดาวของฉันจะเป็นรูปสัตว์ประหลาด แต่ยังไม่หมดนะ ฉันจะเปลี่ยนกลีบกระเทียมให้เป็นฟัน โอ้ใช่ มันออกมาน่ากินมาก แต่ก็ยังไม่หมดอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะวาดผมของสัตว์ประหลาดด้วยวาซาบิ โอ้ไม่ธรรมดาเลยวาซาบิงั้นเหรอคืออะไร คุณย่าอย่ามาล่อกัน นี่เป็นไอเดียของผม โอ้ยเจ็บนะ ส่วนของย่าเป็นไข่ดาวรูปจรวด ต่อไปย่าจะทำให้มันสวยยิ่งขึ้นด้วยซอสมะเขือเทศ อีกอย่างนี่คือหลอดอาหารสำหรับนักบินอวกาศนะ โอ้โห เจ๋งจังเลยค่ะคุณย่า แต่ว่าตีไข่หน่อยจังเลย คิดว่าน่าจะพร้อมทอดแล้วล่ะ เอาล่ะเทลงไปในกระทะเลย แต่ว่ามันดูเหมือนขาดอะไรบางอย่าง จริงด้วยงั้นมาเพิ่มสีย้อมสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินเล็กน้อย มีรสเปรี้ยวปี๊ดใช่แล้ว นี่มันคนละเรื่องเลย โอ้ย เปรี้ยวเกินไปแล้ว แต่ดูสิไข่ดาวของฉันเป็นไปขนาดไหนจนฉันอยากกินมันเองเลยเนี่ย แต่ว่านายมีเปลือกไข่ด้วย น่าขยะแขยง เอมิลี่ได้เวลาเลือกผู้ชนะ ทุกจานสวยจังเลย ยกเว้นแค่ไข่ดาวของเควนตินนะมันมีเปลือกด้วย ฉันจะไม่ลองมันเด็ดขาด มาดูกันว่าเชฟเจมมี่ทำอะไรมาให้ฉัน น่ารักมากมาลองกัน น่าสนใจ โอ๊ยเผ็ดจัง ฉัน ฉันเกลียดกระเทียมอะ ต้องรีบกินไข่ดาวของคุณย่าด่วนเลย ดีนะที่มีไข่ของคุณย่าอยู่ตรงนี้ อืม แต่ว่าจานนี้สิอร่อยจริงๆ งั้นฉันจะกินให้หมดเลย คุณย่ายินดีด้วยค่ะ คุณย่าชนะ อร่อยมากๆ ย่าเหรอ จริงใช่ไหมเนี่ย เจ๋งไปเลย ขอบใจจ้า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เมื่อกี้อร่อยมาก ตอนนี้ได้เวลาที่ทุกคนต้องกลับบ้านแล้ว ลาก่อน โอ้ ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้าน ฉันจะไปทำอาหารต่อ ส่วนย่าจะถักไหมพรม ฉันมีธุระมากมายเลย ย่า เอาไปเลย เพื่อนๆดูนี่สิว่าหมากฝรั่งเยอะแยะแค่ไหน เวนดี้เธอโชคไม่ดีเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเธอได้เริ่มก่อน ก็ได้ไม่เศร้าก็ได้ อย่างน้อยก็มีเรื่องดี แต่ว่าจะออกมาได้ยังไงอะมันออกมาไม่ได้ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ นิ้วฉันติดอยู่ในรู ช่วยฉันด้วย ทำยังไงดี ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เป็นไง อีกนิดเดียว ไม่ได้ผลนะ นิ้วฉันยังติดอยู่ งั้นเราต้องใช้มาตรการที่รุนแรง โอ้ไม่นะ มันได้ผลจริงๆเหรอ คิดว่าอย่างไงล่ะ เอาไปสิ กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะนิ้วฉันติดอีกแล้ว โอ้ไม่ แซม รู้ไหมแค่ล้อเล่นนะฮะ มาลองกันเถอะ อืม อร่อยมากๆเลย อยากลองทุกสีเลยล่ะ รสชาติไม่เหมือนกันแต่อร่อยมากๆ ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย เฮ้ย หวังว่านิ้วจะไม่ติดอีกนะ เอาล่ะได้เวลาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว อย่าใช้เลื่อยดีกว่านะ เอามาให้ฉันมันอันตรายนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันมีเหรียญจะเอาหมากฝรั่งออกมาได้นะ ฉันมีกระเป๋าตังค์ติดตัวเสมอแหละ มาดูกัน หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็หมุน หมากฝรั่งออกมาแล้ว อยู่นี่เองหมากฝรั่งสีเขียว ที่ฉันอยากลองมาก อืม อร่อยจัง ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย งั้นไปกันต่อ อะไรอะมีแค่เหรียญเดียวเองเหรอ ให้ตายทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ้ฉันมีไอเดีย หมากฝรั่งก็เหมือนดินน้ำมัน ทำไมไม่มาลองปั้นเป็นเหรียญกันล่ะ เอาล่ะมาลองยัดเข้าไปกัน แบบนี้ ไม่มีอะไรออกมาเลย ต้องหมุนแรงกว่านี้ ให้ตาย เราต้องใช้มาตรการฉุกเฉิน ใช้เลื่อยไม่ได้งั้นเราจะใช้ค้อน ใช่แล้วได้ผล อืมหมากฝรั่งอร่อยจังเลย ลูกโป่งก็สดใสมาก แน่นอนว่าเจ๋งดีแต่ว่ายังป่าเถื่อนอยู่ดีแหละ พวกเธอไม่มีกระปุกออมสินกันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ย ใจเย็นๆ มันทำมาจากยางทำไมต้องทุบล่ะ แค่เอาจุกด้านล่างออกก็พอแล้ว นี่ไงเหรียญของเธอ อ๋อจริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นจริงๆอะขอบใจนะที่ช่วย ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้มากเท่าที่ต้องการ และฉันอยากกินเยอะๆ เริ่มจากสีแดงแล้วก็สีเหลือง อืมอร่อยมากเลย ไปกันต่อ โอ้โหพวกเธอดูนี่สิมีหมากฝรั่งเยอะแค่ไหน ฉันมีเงินเยอะพอที่จะเอามันออกมาได้หมดได้ ตอนนี้ฉันสามารถเล่นกับมันได้ด้วยล่ะ และแน่นอนฉันจะเคี้ยวให้หมดและเป่าลูกโป่งลูกยักษ์ มันกำลังจะมาแล้วคอยดู โอ้ฉันว่าอย่าดีกว่ามันใหญ่เกินไปแล้ว ให้ตายครั้งนี้ฉันได้ขนมเล็กนิดเดียวแค่เมนทอสขนาดธรรมดา พวกเธอดูนี่สิว่าฉันได้ใหญ่แค่ไหนมันเจ๋งไปเลย ใหญ่งั้นเหรอ เมื่อเทียบกับเมนทอสของฉันของพวกเธอก็แค่จิ๊บจิ๊บล่ะ ฮะสาวๆหุบปากหน่อย ความอิจฉาเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนแรก ไม่ใช่แค่เมนทอสห่อเล็กนะแต่ข้างในมีขนมแค่ชิ้นเดียวเองอะ แต่อย่างน้อยก็ได้กิน อืม โอ้ยเย็นจังเลยอะ มีน้ำแข็งเกาะที่จมูกฉันด้วย ตลกจังเอ้ย เธอทำคนอื่นลำบากนะไม่ยุติธรรมเลย โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เวนดี้เป็นอะไร เปิดไม่ได้อะ อ๋อได้แล้วในที่สุด และขนมอยู่ไหน อ๋อ ฉันมีขนมชิ้นเดียวเหมือนกันแต่ว่ามันใหญ่มาก กัดคำเดียวไม่หมดแน่นอน อืม อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ อะไรกันเนี่ย มันคือรสมิ้นท์ ฉันรู้สึกหนาวเหมือนอยู่เมืองหิมะต้องรีบระบายลมหายใจออกมา โอ้ ชิ้นสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกของฉันก็พร้อมแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนจังเลยอะไรกันเนี่ย ฉันจะล้ม เออ เออ ไม่นะเค้กฉัน อ๋อ ดูเหมือนมีคนไม่พอใจเมนทอสของฉันแล้วแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะแซมเออตานายแล้ว เยี่ยมมากในที่สุดแต่กล่องของฉันใหญ่มากจนแทบยกไม่ขึ้นนะ แต่ฉันทำได้ นี่ไงขนมก้อนใหญ่ของฉัน ได้เวลาจัดการมันแล้ว แน่นอนว่าทั้งหมด อืม อร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว มันดีมากๆ แต่ว่าฉันรู้สึกหนาวแต่ไม่เป็นไร ฉันทนได้ เออ โอ้ยหนาว อะไรกันเนี่ยสาวๆเรามีฤดูหนาวท่ามกลางฤดูร้อนมาเล่นหิมะกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย รับนะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ เอานี่ไปเลยรับไป ความแค้นของฉัน พอแล้วนะพอ แต่ว่าต้องยอมรับมันสนุกมากเลย แน่นอนขอบคุณฉันไง ว้าวฉันไม่เคยเห็นแฟนต้าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเล็กมากๆส่วนฉันได้ขนาดกลางที่ไร้ที่ติ ไม่จริงหรอกตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือขวดใหญ่ๆของฉัน ดูสิ โอ้ยเจ็บนะ ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้ดื่มก่อน มาลองกัน โอ้นี่มันไม่ใช่แฟนต้ามันคือเจลลี่ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมอร่อยมากๆด้วย ยำยำยำ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันนะ ผึ้งที่น่ากลัวตัวนี้ก็ชอบด้วย ออกไปนะจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันขโมยแฟนต้าของฉันเอาคืนมานะพอได้แล้วนะเดี๋ยวนายทำให้มันกอดมันจะไปเรียกเพื่อนๆมานะแล้วก็มาขโมยคนของฉันไปด้วย ให้ฉันกินน้ำส้มซ่าอย่างมีความสุขเถอะนะ อืม วิเศษไปเลย ทุกคนลองหมดแล้วเหลือแค่ฉันต้องจัดการด่วน ว้าวดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนนะ รสชาติก็วิเศษไปเลย มันหนืดมากด้วย ยำยำยำ โอ้โห ดูนี่สิดูเหมือนใยแมงมุมเลย เจ๋ง เหมือนมากๆทีนี้ก็ได้เวลาของหน้ากากสไปเดอร์แมน ถึงเวลากอบกู้เมืองของเรา ดูสิทุกคนว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถไต่เพดานแบบนี้ได้ด้วย เจ๋งอะ โอ้ ฉันไม่ควรเอามือออกจากเพดานเลย อร่อยจัง อ๋ออ๋อ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้คือขนมของฉันไม่ได้หกหมดนะ ใช่แล้วตลกจังเลยสไปเดอร์แมน แต่ว่าในขณะที่เธอกองอยู่กับพื้นฉันจะกินขนมแสนอร่อยให้หมด